ขอบคุณมากครับวงดนตรีของเรานะครับวันนี้อยากจะแนะนำ ผมชอบการแนะนำนักดนตรีของผมนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะมี ประวัติที่น่าสนใจนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับใครดู The Voice ไหมฮะ มีเพลงเพลงหนึ่งครับกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งในตลาดเพลงบ้านเรานะครับ สืบไปสืบมาครับเป็นมือเบสของผมที่เป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้นะครับพี่ตี้จากวงวีนัสครับ ฉันไม่ยอมให้เธอลำบาก พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแกมี่เก็บตังค์นะครับ พี่ตี้นะครับตอนนี้ก็บทเพลงตัดใจเนี่ยกลับมาโด่งดังอีกครั้งหลังจาก The Voice ฉายไปนะครับตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนนะฮะ
ก็เหมือนเดิมฮะ
มีแบบว่าการพูดคุยว่าเราจะ reunion วงวีนัสไหมฮะ
จริงๆพูดกันมานานแล้วครับแล้วพอมารวมกันแล้วสักพักก็เล่นแล้ว มึงมันน่ามารวมกันนะ
เพลงตัดใจนี่มีมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ครบ12 ปี
12 ปีกลับมาฮิตอีกครั้งครับปรบมือให้วงวีนัสหน่อยนะครับโอ้โห เร็วๆนี้อาจจะมีการรวมตัวกันนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนมือเบสใหม่นะครับ มือกลองกับมือกีตาร์ของเรานะครับเขามาด้วยกันนะครับคุณรีมและคุณเนเคยเล่นให้กับคุณบีพิรพัฒน์ครับ ช่วยกันร้องเป็นเกียรติแก่เขาสองคนครับ ฉันได้แต่มองตาเธอและคิดว่าดูสายตาที่เธอมีเธอสะสมทุกๆอย่างเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่าง คู่ควรในทุกๆด้าน แต่ไม่รู้ว่าทำไมหัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาอยู่ใกล้ น้ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัวร้องพร้อมกัน น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ เป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขา มากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลยคุณรีมและคุณเนครับพูดตรงๆ ทุกคนจะดีมาสั่งหมดนะครับและแถวหน้าของเรานะครับมาจากบ้านไม่มีอะไรนะครับมือคีย์บอร์ดของเราครับพี่สมิธจากวง Groove Rider ไม่รู้สึกสนุกบ้างเหรอ ฉันนั้นยิ้มรำพัน หัวเราะ ลำพังสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ โอ้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจสองมือมาห้ามญาติพร้อมกัน ชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนมาห้ามญาติ ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวโซโล่ คุณทีมนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ แต่งงานแล้วนะครับ และสมาชิก จากวงดนตรีในตำนานของไทยเราครับคุณสมิธจากวงครูไรเดอร์โซโล่ โอเค Motor Show Fashion Island มือ ชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนอีกสักทีเนาะ ความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวโอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวจะได้ได้ จะได้ได้ จะได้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  จะได้ได้ได้ ได้ได้ หยุดอยู่กับเธอ คนนี้คนเดียว ขอบคุณมาก